อืม โอ้โห
สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้เฟี้ยวรวมตัวกันครบทีม เพื่อมาขอคำปรึกษากับพี่ตั้มพัฒนะกันที่ร้าน Mad Hatter ครั้งนี้น้องๆได้ปรับบท และมีการวางแผนการถ่ายทำที่เหมาะสมกับบทมากขึ้น หนังของทีมเฟี้ยวเป็นหนังที่เล่าถึงผู้หญิงชราคนหนึ่งที่ชื่อนัชชา กับความทรงจำของรอยสักสีจางที่ต้นแขนของเธอ ในเทปนี้เรายังได้ดูขั้นตอนการถ่ายทำของทีม Finviw ด้วยนะคะ มาดูกันค่ะว่าทีมแรกที่เริ่มถ่ายหนัง จะเตรียมงานมาพร้อม และเต็มที่กับมันขนาดไหน
แล้วสรุปเรื่องรอยสัก ได้ไหม
หมายถึงว่าเราสักเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
เป็นแบบไหนตกลงมันจะไม่เห็นใช่ไหมแต่คนคนอื่นไม่เห็นใช่ไหมแต่ว่าคุณยายเห็นคนเดียวอะไรเงี้ย
ใช่
ไม่ที่ถ้าถ้าถามถามว่าชื่อใครอะยายก็ต้องเห็นแล้วดิ
ก็รอยสักอะไรอ่ะ
เออนอกจากก็ต้องเล่า เป็นว่ายายพูดให้ฟัง
ความจริงคนเห็นก็ไม่เห็นเป็นไรป่ะ
เออก็เราก็ว่าไม่ไม่เป็นไรก็ให้มันเห็นบ้างไม่เห็นบ้าง
ไม่แต่มันเราต้องรู้ดิว่ามันเห็นหรือเปล่าคือตัวเราอะต้องรู้
ตอนจบตกลง ยังจะบินอยู่ไหม ใช้อะไรบิน
ใช้ ใช้
ตอนไปสมัครไอเนี่ย เว็บบอร์ดของสมาคมเฮลิคอปเตอร์บังคับ แต่ว่าเขาไม่รับอ่ะ ทำไงดี
หน้าตาดูไม่จริงจังป่ะ
ทำไมเหรอ
ให้ถ่ายไปคือหนูไปสมัครแล้ว แล้วเขาบอกว่าให้รอ ยอมรับจากแอดมินก็เนี่ยรอมา
อ๋อ
ตอนจบมันจะเป็นแบบว่า เอ่อ เริ่มจากรอยรอยเขียนที่แขน เด็กเอ่อผู้หญิง แล้วกล้องมันก็จะค่อยๆเคลื่อนออกสูงขึ้น ตอนแรกคุยกันว่ามันจะเป็นการแค่การ track ออกไป แต่มันแบบ
ธรรมดา
งั้น
ไม่ยิ่งใหญ่
ไม่เฟี้ยว
งั้น
แต่เราไม่มีเงินเอ่อทำรางไง เราเลยใช้เป็นฮอบินแทน
ใช่ GoPro มันมีเมาส์แบบว่าเป็น สาม เอ็ม ติดไว้ตรงหน้าข้างข้างหน้าอะไรเงี้ยเพราะเฮลิคอปเตอร์มันสามารถแบบมันคล้ายๆเครนอย่างหนึ่งคือมันอย่างนี้ได้
อืม
นึกออกปะเออก็ติดไว้ข้างหน้า แล้วถ้ามันต้องให้คนแบบเป็นๆหน่อยที่แบบที่เขาจะบังคับ
ซึ่ง
องศาได้
GoPro ใครยืมไปใช้งาน คือถ้าใช้ GoPro เนี่ย เราจะใช้ในช็อตอื่นได้ไหม
มันควรมีใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่เพราะมันใช่เพราะมันแปลกจากอย่างอื่นไปเลย
พอบอกว่าใช้ GoPro นึกถึงเคยเห็นมันเอากล้องติดไว้ตรงฮูลาฮูปอะแล้วมันก็เล่น คือมันก็เป็นภาพที่ดูอบอุ่นดีเหมือนกันนะ ก็เลยถามว่าเราจะใช้ในช็อตอื่นหรือเปล่า ซึ่งมันก็ต้องดีไซน์ให้มันเข้ากับบทของคิมว่า มันจะเป็นอะไรได้บ้าง
คือมันมันจะต่างจากช็อตอื่นเพราะฉะนั้นช็อตนี้มามันต้องมีอะไรความหมายอะไรบางอย่าง
ก็แล้วแต่ก็ถ้าเกิด
ไม่งั้นมันจะดูแบบ
ไทยวางคอนเซ็ปต์เป็นอย่างนี้มันก็
แล้วก็แล้วก็เครดิตอันหนึ่งมันจะดูดู
คืออยู่ดีๆโผล่มาตอนหลังมันมันคือมันดูรู้ว่ามันไม่ใช่เหมือนกับอย่างอื่นเลย
แต่เราว่ามันก็สวยดีนะ
ก็สวยเออ
คือมันไม่ใช่แค่แค่สวยก็ดีเว้ยแต่แบบมันต้องมีความหมายเว้ยคือ
ใช่
คืออยู่ดีๆมันไม่ใช่แบบอยู่กูจะกูกะจะมาใช้กูเท่จบ เพราะฉะนั้นมันมันแต่มันก็ต้องใส่ไปอย่างแยบยลอย่างเงี้ย
location เหลือที่ไหนบ้าง
เหลือบ้านบ้าง
โรงเรียนว่ากล้องหาย
โรงเรียน
ซึ่งเป็นฉากจบคือแบบอยากให้มันสวยๆก็เลยแบบบินออกมาจากโรงเรียนที่ดูมีอะไร
พี่ต้องเห็นว่าไง
อ๋อ
มีห้องเรียนเหรอ
มี
ซึ่งแบบ
ห้องเรียนที่แอบถ่าย
แอบถ่ายมา
ห้าวิ
ทำไม
ว่าเขาไม่ยอมให้เข้า แล้วรีบวิ่งเข้าไปแล้วก็ถ่ายกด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 แล้วออกมา
ทำไมไม่ยอมให้เข้า
เพราะว่าเดี๋ยวต้องมีหนังสือก่อนใช่
เราพูดไปยังว่าอยากให้หมอดูเป็นผู้ชาย
อ้าวยัง
เฮ้ยคนนี้ก็ดูโอเคนะ
มันเหมือนหนังเลสเบี้ยนเว้ย คือนึกภาพว่าขิมเขียนบทมีมีเพื่อนมาด้วยเพื่อนเป็นผู้หญิง เพราะถ้าเป็นผู้ชายจะนึกว่าแฟนซึ่งไม่ได้
แล้วเพื่อนเป็น
แล้วถ้าหมอดูเป็นผู้หญิงอีก
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
อืม
แต่งหน้าให้เป็นผู้ชาย
ผูผมผูผมเขายอมนะเว้ยรู้สึก
จริงเหรอ
เขาดูแบบยอมหมดยัง
ไม่แต่เรารู้ว่า
สามร้อย
เออเรารู้ว่าที่แกชอบเขาดูมี character ใช่ไหม
ชุดเขาสวยมากเลยอ่ะดูชุดดิ
เออดูชุด
แต่ว่าผู้หญิงไอ้นี่ผู้หญิง
ก็ชื่อนัชชายายหนูชื่อสีแต่ย่าหนูชื่อจันดี
วัด
อะไร
ก็ไม่ได้เน้นว่าต้องเก่า
นัชชาใช่ไหม
ก็ว่าใช่แล้ว
พอมาเจอจันดีอะไรเงี้ยก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยนัชชาก็ได้วะ
ทำไมถึงใช้นัชชามีเหตุผลว่าอะไร มันมีความ
อะไรเราคิดขึ้นมาแล้วคิดว่าเออเอาเลย
อันนี้คือเป็นแบบว่า
เอาเลย
นัชชาแปลว่าผู้หญิงที่มีความทรงจำที่เลือนลาง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ อาร์ต มีอะไรมาโชว์ไหม ต้องเตรียมอะไรมั่ง
เตรียมรอยสักยังคะ
ก็ ก็แกบอกว่ามันเป็นเด็กๆเราก็เลยคิดว่า ก็แค่วาดเหมือนเดิม
แล้วใครจะวาด
เอ้าก็แกบอกอ่ะตอนนั้นแกเป็นคนพูดเองเลยว่าเอาเมจิกวาด
แต่หมายถึงแกไม่จำเป็นต้องใช้เมจิกวาดจริงๆ
เออหมายถึงว่าให้มันออกมาในเป็นเมจิก
เออ
อย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาทำจริงๆจะทำให้กัน
แล้วมันไม่ใช่เมจิกอ่ะ
เอาไม่คือ
ก็แกตั้งใจให้มันเป็นเมจิกไม่ใช่เมจิกอ่ะ
มันไม่เหมือนกัน
ไม่รู้อ่ะ
คือง่ายสุดนะแบบเป็นไอแบบอันเดียวทำใน Photoshop ก็ได้ แล้ว อาจจะ ค่อยๆเหมือนจริงหรือไม่ค่อยหรือเหมือนกันก็แล้วแต่ แล้วปริ้นในกระดาษที่มันเป็น tattoo มีขายเลย
จริงเหรอ
เคยเห็น
แล้วเรามาแปะแล้วรูปน้ำจริงเหรอ
เรามาแปะแล้วก็รูป
เชี่ยเจ๋งว่ะ
แต่ว่าต้องต้องทำแบบกระจกอะกลับด้าน
อันนี้เราอยากให้หนังมันเป็นแบบไหนคือพอดี วันนั้นไปฟังพี่อุ๋ยอะ ตัวเขาอะแบ่งหนังเป็นสองประเภท ประเภทแรกก็คือ หนังที่ เดินเข้าหาคนดูกับหนังที่ คนดูอะต้องเข้าไปหาหนัง
เอาตรงกลางได้ไหมอะ
เจอกันครึ่งทาง
ค่ะค่ะ
นัดกัน
อืมอืม
ซึ่งเราต้องก็ต้องการทำอย่างนี้อยู่แล้วนะ คือไม่ถึงกับไม่ถึงกับหลับอ่ะ ไอ้ไอ้ไอ้ที่แม่คุยกับลูกนั่นบีบีก็นิ่งๆหน่อยอะไรเงี้ยป่ะ
สิ่งที่ต้องทำหลังจากนี้หนึ่งหานักแสดงอ่ะข้อสองหาบ้าน
หมอดูด้วย ผู้ชายอ่ะหรือเอาผู้ชายค่ะ
สรุปเอาผู้ชายใช่ปะตอนไปเพลงนี่คือเราก็จะหาเด็กด้วยไหม
คุยลองคุยดูก่อนกับอาจารย์ว่า ถ้าแบบให้เด็ก หาเด็กมาสักแบบ จำนวนนึงต้องเผื่อเราคัดออกด้วยนะรถตู้
รถตู้ ติดต่อเสียงส่งบทให้นักแสดงที่ติดต่อได้แล้ว make up
ไม่มีใคร make up ในนี้
แกคิดว่าจะแต่งหน้าให้ได้ปะล่ะ
ถ้
แกเชื่อมั่นในตัวเรา
ที่ที่บอกว่าแคร์จะเอาเพื่อนมา
ไม่ขิม
ขิมขิม
อ๋อเออก็ได้เพื่อนขิม ไปญี่ปุ่นดีกว่าไม่ต้องทำแล้วหนังพอดีครับ
เวลาเหมือนที่โค้ชใช่ป่ะ ดีดีให้เขาจับได้ใช่ไหม
จำมันไว้เลยครับ
เจ้าคนนี้มาเล่น เป็นเด็กมัน
สร้างมาจากชีวิตจริง
แล้วนี่เขตคือตัวเองเป็นอะไรเนี่ย
หลังจากได้รับคำแนะนำเรื่องต่างๆจากพี่ตั้มแล้วเฟี้ยวก็ได้แบ่งหน้าที่กันชัดเจนมากขึ้นพี่ตั้มดูไม่ค่อยหนักใจเท่าไหร่สำหรับการทำงานของน้องๆเพราะน้องฟานโปรดิวเซอร์ของทีมเขามีทีเด็ดจะเด็ดยังไงมาฟังพี่ตั้มพูดกันเลยดีกว่าค่ะ
คราวก่อนก็ฝากการบ้านให้ไปถกเรื่องรอยสัก โอเคชัดเจนว่าจะเป็นรอยสักที่ ที่มีความสำคัญยังไงกับเรื่อง แล้วก็ฉากจบที่เป็นช็อตอลังการของเขาอ่ะ ก็มีการวางแผนกันมากขึ้นไม่ห่วงเพราะว่า โปรดิวเซอร์แบบว่า ไหว้สวย เข้ากับทุกคนได้
แน่นอน หนูไหว้ตาม หนูไหว้ถูกต้องตาม
เนี่ย
แบบเรียนเลย
แบบไหนโชว์ดิ
ก็มีสามจุด จ้าพี่
นึก
จมูกคือผู้ใหญ่ <laughs> ตรงนี้คือพระภิกษุสงฆ์
เห็นเห็นท่าไม่ดีฟาร์มมันก็ยักคิ้วใส่เขาก็อ๋อโอเค
สำหรับเบรกหน้ามาดูทีม Finviw กันค่ะ ว่าพวกเขาทำงานเป็นไงกันบ้าง และมาพบกับหิน ผู้กำกับทีม Finviw ที่ถึงแม้จะไม่ได้เข้าร่วมการอบรม แต่เพื่อนๆก็พาทีม Finviw เข้ารอบได้ในที่สุดค่ะ
ยกขึ้นมาเบิ่งเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวหัก มึงรู้สึกผิดกว่านั้นที่มือถือมึงบ่ล้ำ เอาน้ำเย็นน้ำมาใส่ สวัสดีครับผมชื่อนันทวุฒิภูผาสุขครับชื่อเล่นชื่อหินครับแม่เรียกหินอ่อนครับเคยเป็นตัวแทนนำสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็เชิญธงชาติด้วยครับ ผมก็พูดเล่นๆว่าถ้าผมไปผมต้องได้ที่หนึ่งแน่นอน ผมก็พูดไปอย่างนั้นเลยครับแต่ไม่คิดว่ามันจะได้เข้ารอบขนาดนี้แต่ผมก็ไม่ได้ไปหรอกครับตอนอบรม เป็นน้องๆไปแทนเพราะตอนนั้นผม ประสบอุบัติเหตุ เนื่องจากคิดว่าตัวเองเป็นอมตะผมก็เลยไม่ไปโรงพยาบาลจนไส้ติ่งแตก ต้องนอนโรงพยาบาลนานมาก ถ้าผมไปอาจจะไม่ได้ก็ได้เพราะผมเป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องครับ แต่บทผมก็ดีนะผมว่า สวัสดีครับผมชื่อนันทวุฒิภูผาสุขครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อพิรยุทธ์โกศลวัฒน์ครับ
อันนี้เป็นนักแสดงในเรื่องนี้นะครับ ส่วนมากก็จะได้เป็นตัวร้ายเป็นพระเอกบ้างเป็นบางครั้งนะเรื่องเรื่องนี้มีการเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ไม่ได้เตรียมนะครับ
ไม่ค่อยได้เตรียมบทบทก็ยังไม่รู้นะครับ
บทผมไม่มีบทพูดเลยครับ แสดงมันออกมาจาก inner ข้างในครับ
อ๋อผมขอแบบอย่ามากอย่าเยอะนะครับเพราะมันเป็นหนังอาร์ต
เออ ได้ได้ฮะฮะฮะ
เราต้องแสดงความรู้สึกของคนจริงๆออกมาไม่ชอบจริงๆเลยนะคุณ
ครับครับผม
over acting เนี่ย
หนังคุณทั้งหมดไหมครับ
เออนั่นแหละคุณต้องแสดงความเป็นคนขายไอติมออกมาผมส่งคุณไปเข้าคอร์สคนขายไอติมเนี่ยคุณไปหรือยังเนี่ย
มึงส่งกูตอนไหนวะ
เออว่าวไปเห็นมันได้นาไปตัวบักฮาใช่ไหม อันนี้เป็นบรรยากาศการกินข้าวภายในกองถ่ายของ Finviw นะครับ เฉพาะงบข้าวเราหมดไป สามหมื่น แล้วนะครับเลทเราสั่งทำจากฮอลลีวูดนะครับ โอ้สีเขียวเป็นสีแห่งธรรมชาติครับ เรา Finviw เราทำงานกับธรรมชาติเพราะยุคนี้เป็นยุค global warming นะครับ จะใช้ไม้มะฮอกกานีข้างในเป็นขนเอ็นมังกรนะครับ นี่ถ้าเสกคาถาก็เสกได้เลย เอาละครับสำหรับวิธีการเช็คระดับ dolly นะครับ เราก็จะใช้การ
เฮ้ยมีไม้เช็คอยู่
มองอย่างนี้ครับ
Scene สอง cut หนึ่ง take หนึ่ง action
Cut โอเค มุมใหม่เลยไทยแล้ว take เดียวพัน
take เดียวเลยวะ
มีคนซับเหงื่อต้องมีคนซับเหงื่อ
เออซับเหงื่อซับเหงื่อให้หน่อยที่ซับเหงื่อ
รถก็ได้ไปกันหน่อยนุ้ย
ค่อยมาภาคทีหลังก็ได้
ตีนะ
งานเข้าเลย
ไม่ใช่แตก
ถอดอันเดิม
ก็ถอดอันเดิมเสียบ เอ้ยมันจะถอดยังไงวะ
อ๋อ มันก็ต้องมานั่งตัดลวดแกแล้วก็ถอดใส่ให้แก ไปช็อปปติเลย
เฮ้ยกล้องถ่ายแล้วเฮ้ยไม่เป็นไรเฮ้ยเราต้องทำงานต้องมีอุปสรรคมันธรรมดาอยู่แล้ว ไม่มีใครผิด เราต้องช่วยกันแก้ปัญหาต่อไปนะ โลมันเบี้ยวครับขณะนี้เอาไปซ่อมในเมือง แล้วพอเอาไปซ่อมในเมืองร้านซ่อมบอกว่ารออีกวันหนึ่ง เราก็เลยตัดสินใจเอารถไปที่ รถร้านไอติม ตรงที่ยืมมาครับ เพื่อไปสารภาพผิดกับลุงลบ ว่าเราทำรถแกพังแล้ว ซึ่งก็ไม่รู้ว่าแกจะให้เอาออกมาไหม
ละข้าง อันนี้เราจะเปลี่ยนแค่ถังตัวนี้กับแข่งตัวนั้นไม่เคยนะเบรกเบรกจนเอา อยู่คาที่มันก็บี้เป็นเลขแปดเลย
ครับพูดตามความเป็นจริงไปครับครับ ก็ว่า เหตุการณ์มันเกิดยังไงบ้างอะไรประมาณนี้ฮะ ครับ แต่ลุงเขาก็ไม่ว่าอะไรลุงก็ใจดีครับ ลุงก็เข้าใจ เออมีมีเหตุมีผล ครับ ก็โล่งใจขึ้นเยอะครับ
ตอนแรกเครียดเลยเครียด ฉีดเยอะๆเลย เอาเลยเอา
ตีนบักเต้าบ่ต้องฉีดแมันว่าเอาใส่ซื่นบ่
พี่เต๋าเอานี่
บ่ต้องจุดไฟแม่นบ่
เอาลอนสันลอนสัน
กันไว้กันไว้ เอาพร้อมยัง สามสอง action
ดับไฟดับไฟ
เต็มเลย เกิดการไม่ continue ขึ้น
ต้องไป to be continue ครับ
บักเอลเอ มาถ่ายอีก มันไม่คอน
ในวันที่สองของการถ่ายทำ Finviw เชิญพราหมณ์ประจำคณะมาจัดพิธีบวงสรวง มาดูกันค่ะว่า เทพยดาฟ้าดินจะเมตตา Finviw หรือไม่
อาจารย์อยู่ไว้ด้วยกันครับ แดดร้อนมากครับวันนี้ ร้อนอยู่เมื่อเช้าบวงสรวงก่อนบวงสรวงนึกว่าฝนจะตกครับ แบบครึ้มมาเลย พอบวงสรวงเสร็จโล่งเลยฟ้าร้อนเลยตอนนี้ แล้วถ้าพี่ถ่ายตรงนี้มันต้องต้องต้องเป็นซีนนี้ไม่ใช่เหรอ
ต้องเป็นซีนล้าหมายถึง
ซีน ที่วิ่งเจอกันเด้เนี่ยซีนนี้
เฮ้ยโคตรเจ้าเลยเพื่อน คัดเตากลับมา
ซีนเจ็ด cut สิบแปด take สอง
action มาเลย คัด กูเอากล้องไปก่อนนะ เป็นการบวงสรวงที่ได้ผลมาก ฝนมาแล้วครับ ดูท่าจะเป็นพายุ
ไม่ได้ละ
กูว่าเขาต้องเขาหุ้มแล้วอะ
ซีนนี้เป็นซีนอะไรคะ
เป็นซีนที่พระเอกกำลังวิ่งตามรถไอติมรถจะเกิดภาวะสับสนว่าไปทางไหนดี กล้องจะใช้ลักษณะ isopropyl handheld ซึ่งเป็นเทคนิคที่ผมคิดขึ้นมาใหม่ไม่ต้องเอากล้องไปติดนักแสดง เอามึงถือเอาแล้วก็แลนด้วย มึงถือแล้วก็แลนนะ <laughs> นักแสดงได้เอง ไปครับ ครับ เบอร์มีแฟร์ผมเตา
เยอะอยู่ครับ เยอะเยอะอยู่ จะได้ถ่ายวงไพ่กับวง วงตะกร้อ แล้วก็นักมวยก็มี นักมวยเกี่ยวอะไรเดี๋ยวมาดู
พร้อมไหมชีวิต
ไม่พร้อมแล้วนี่ฝนจะตกอะควัน
บ่ตกมึงเห็นบ่ฟ้าบ้านโนนม่วงอยู่พุ่น
ต่อไปไปไหนต่อคะพี่หญิง
เราจะไปถ่ายในหมู่บ้านครับ เป็นหมู่บ้านที่หนังผมทุกเรื่องต้องไปถ่ายแถวนั้นเขาเจ้าเอิญมองโรงถ่ายทำของ Finviw ครับเป็นฉากที่เราเซตขึ้นมาเป็นหมู่บ้านครับ หมดงบประมาณไปหลายบาทเหมือนกัน พระเอกมันจะวิ่งมาครับแล้วมันจะเห็นเป็นภาพกว้างๆ พี่มีเลนส์ไว้ให้ยืมไหมครับ ทำไมมันต้องตกด้วย ผมไม่เข้าใจ
เอ๊ะถ่วงไปเลยเลย
เข้าไปทายหุ่นก็ได้ว่าเป็นยังดอก
แล้วมันก็ตามไป
อ้าว ทางกูที่ช่วยขนาดนั้นกูก็ต้องยอมว่ะ ผมเพิ่งรู้ว่าการทำหนังนั้นไม่ง่ายอย่างที่คิด ผมอยากจะพูดคำนี้ต่อหน้าเวทีเวิร์นฟิล์มมาก I'm the world of the king กูเป็นโลกของราชา
ฉากพระเอกที่ต้องวิ่งอยู่กลางตลาดเลยต้องยกเลิกไปก่อนค่ะเพราะฝนตกและน้ำก็ท่วมจนน้องๆไม่สามารถถ่ายต่อได้ น่าสงสารน้องๆจังเลยนะคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า ครับได้แล้วโวแค่นี้แหละไม่ต้องไปรับใกล้ไม่เอาเยอะ
ใช่เกี่ยวเมื่อกี้ คิดได้เมื่อกี้เลย
Action รู้สึกว่ามันยัง delay อยู่นะ สามสอง action
เอาไหม
เอาหนึ่งสองสาม ครับ
เล่าเล่าให้ฟังหน่อยครับเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้
พอดีว่า Steadicam หายพี่
ศูนย์แปดเจ็ด
เอาไปฝาก
เก้าเออ
ฝากกับเคียงหมูไว้ ตอนตอนฝนตกเฮ้ยต้องไปดูในกล้องนี่ในกล้องนี้น่าจะมีอยู่ เห็นแวบๆไหมครับ
กลับไปหาดิ
ผมให้ม้าไปหาอยู่ครับ
อ๋อ
ไปเจอ Steadicam ที่ตลาดนนม่วงค่ะ ก็ก็งงๆอยู่ว่าไปอยู่ตรงนั้น
ได้ยังไง
คือคนเรามันผิดพลาดกันได้ไงถ้าน้องทำหายผมไม่ได้ว่าน้อง
แต่ถ้าตีคำหายล่ะ
คัด โอ้มันมืดมากพอดีไหม แฟกูหายเลยในกันนี่
ได้ได้กำลังมาอีก
ตอนนี้เรากำลังจะ ก่อไฟ
แยกตรงที่จะเลี้ยว
โอ้มันเข้ากล้อง
เออตรงนั้นอ่ะมันมีฐานอยู่ นี่
ไม่ได้ต้องการเปลวไฟต้องการควัน เอาสิบ่ค่ะเนาะเฮ็ดควันบ่ได้เขาเอาไฟไปตั้งไว้ข้างๆพระเอกเลย กลับไปกลับไปเต้าก
ลับไปไป
เรียนเท่ๆสาๆที่ละสามสองหนึ่ง
โอ้ยโทษทีโทษ
เหนื่อยครับคนไม่ได้เป็นอย่างที่ตั้ง จินตนาการเอาไว้ เดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่ว่าจะเอาไงครับ
คิดว่ายังไม่พอ ผมยังด้อยความสามารถ ผมทำให้ผู้กำกับ รู้สึกไม่พอใจ เอาไว้เรื่องหน้าแก้ตัว
สามสอง action สี่มือเตาสี่มือ ชูวินหันมาทางมันเนี่ย
แม้จะผ่านการถ่ายทำมาหลายวันแล้ว
เตาสี่เตา
แต่ Finviw ก็เดินไปได้แค่เพียงครึ่งทางเท่านั้น
คัด
หนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล สู้ต่อไปนะ Finviw
อ๋ออย่านะ ทำได้เหมือนกัน
ไปที่ล่าช้าเพราะว่า ผมว่า สภาพอากาศหนึ่งแล้วก็ พวกเรายังไม่พร้อมที่จะทำงาน ใหญ่ขนาดนี้มั้งครับ ขนาดแค่การกันรถไม่ให้เข้ามาในฉากเฉยๆมันก็เป็นศาสตร์อย่างหนึ่งแล้วครับมันเป็นช่วงเริ่มต้นของการทำงานนะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าทำไปอีกสักพักมันก็อาจจะดีขึ้นนะครับ